มาอีกหนึ่งคันครับผม FD นางฟ้านะครับ เห็นโลโก้ก็ฮากันแล้วนะครับ รุ่นนี้ช่วงล่างชุดใหญ่นะครับ ไฟกระพริบ ก็ทำการรื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้ครับ นี่แหลก พวงมาลัยนะครับ มีการซึมนะครับ นี่ เนื่องจากยางกันฝุ่นนะครับ ขาดแล้วก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ทิ้งไว้ระยะยาวนานๆนะครับ มีเกิดดินทรายเข้านะครับ มีเศษฝุ่นเศษทรายเข้าไป ก็ทำให้ชุดซีลนะครับ มีการเสื่อมสภาพนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เปลี่ยนกันฝุ่นครับ แล้วก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนะครับ ถือว่า รั่วยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำยากันซึมเข้าไป แล้วก็ใช้งานได้ต่อนะครับ เพราะว่ากันฝุ่นไม่ยอมเปลี่ยนนะครับ นี่ลูกยางกันฝุ่นก็คือตัวนี้นะครับ เป็น มันก็เลี้ยวทุกวันนะครับ เลี้ยวเขาเลี้ยวออกมันก็ยืดเขายืดออกครับ ยางทำนี่ รถก็10 ปียังไงก็ขาดนะครับ นี่ถ้าใครก็ก้มดูครับ ถ้าก้มดูแล้วมีการขาดหรือ มันจะมีคราบน้ำมันซึมนิดๆนะครับ แต่มันก็ไม่ต้องถือว่าไม่มีปัญหาครับใช้ได้ไม่ซีเรียสนะครับ แต่ว่าถ้าไหลโจกเนี่ยคือรั่วครับ แต่อันนี้ก็คือสามารถล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนลูกยางใหม่นะครับลูกยางตัวนี้ พอเปลี่ยนใหม่เสร็จก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ถือว่าซึมมากนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำมันหล่อเลี้ยงนิดหน่อยนะครับ กันแกนเป็นสนิม แล้วก็ตัว แหลกก็ตัวนี้นะครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆนะครับ นี่อย่างเงี้ยมีสนิมนะครับ มีคราบสนิมกินนะครับ เดี๋ยวเราก็ล้างทำความอัดจระบีให้หน่อยนะครับทำความอัดสะอาด อัดจระบี ก็ช่วงล่างนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผมคันนี้ ก็ เริ่มจากที่ชุดหน้านะครับ ก็จะมีบูช ปีกนกหน้านะครับ อันนี้ก็คือบูชปีกนกล่างนะครับ อันนี้ก็ขาดออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ เวลาตกหลุมรถโดดซ้ายโดดขวานะครับ ก็อาการก็จะประมาณนี้ของบูชตัวนี้ขาดนะครับ เวลาเบรกก็ล้อก็จะขยับเดินหน้าถอยหลังได้ ทำให้กินยางแล้วก็ในการขับขี่นะครับ ก็จะมีการดังหน่อยนะครับ มีการเสียงดังนะครับ ตัวก็เป็นบูชตัวนู้นนะครับบูชใหญ่ อันนี้เป็นบูชปีกนกหลังนะครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือตัวนี้นี่ครับ บูชหลังก็คือขาดเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ขาดแล้วเรียบร้อย ก็ตามอายุครับ ลูกยางมัน ขึ้นลงทุกวันมันดิ้นได้ทุกวันนะครับ ลูกยางแต่ ขนาดเกือบใส่ซูมือยังขาดนั่นป่ะครับ นี่ อันนี้ก็ปกตินะครับขาด แล้วก็ตัวด้านหน้านะครับ ของปัญหารุ่นนี้นะครับ ที่มันชอบเสียงดังกันนะครับ เวลาตกหลุมมันดังกลุกกลุกกลุกนะครับ นี่ฮะ ก็คือ เบ้าตัวนี้กับ ลูกยางนะครับ มันขาดออกจากกันไปแล้วครับ มันขาดออกจากกันเพราะว่าเวลารถตกหลุมนะครับ มันก็จะดัง นี่ครับ ตัวนี้มันจะดัง มันจะมีเสียงดังกลุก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 นะครับ ก็ ลูกค้าเอามาก็คือบอกว่าแจ้งช่างเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลย จะได้จบๆทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ของใหม่ตอง5มาแน่นอนนี่ครับ Make in Japan นะครับตอง5เลยครับ เพราะว่าใช้ยาวๆนะครับ ปีกนกล่างก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นของเดิมนะครับ เวลาตกหลุมก็ดังนะครับ เหมือนมีไก่เลี้ยงไก่ในรถนะครับ นี่ครับมันก็จะดังกุ๊ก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 นะครับ เนื่องจาก ลูกหมาตัวนี้มี หลวมเสื่อมสภาพนะครับ มันก็เต้นได้นะครับ นี่ฮะ ลูกหมาพวกว่านี้อัดจระบีไม่ได้นะครับ ไม่มีที่อัดหลวมแล้วดึกทิมอย่างเดียวครับ อันนี้ก็เป็นปีกนกอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ลูกหมากแหลกนะครับ จะเป็นตัวนี้ หรือ ใครจะเรียกว่าไม้ตีกลองก็ได้นะครับ นี่อีกหนึ่งอันก็หลวมๆอันนี้ก็คือของใหม่นะครับ ตองห้า แล้วก็จะมีไอ้นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ ตัวหลักเลย ไอ้ตัวตกหลุมรัง นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ Vios ตัวดีเลยครับ ดังมากนี่ อันนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงหลังหน้า 4 ตัวนี่ฮะมาครบๆนะครับ แล้วก็เบรกหน้าก็จะมีการเกียร์จานให้ด้วยนะครับ4ล้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Honda FD นางฟ้านะครับทำการ เก็บช่วงล่างใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีเสียงหอนที่หน้าเครื่องนะครับ ลูกค้าก็ให้เช็คให้นะครับ ตอนนี้เราก็ถอดสายพานนะครับ วิธีเช็คสายพานลูกรอกนะครับ ว่าตัวไหนดังนะครับ ให้ถอดออกแบบนี้ครับ ถอดสายพานเสร็จนะครับ เอามือหมุนเลยครับ อันนี้นะครับ อันนี้ปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้จะหมุน นี่ฮะ นะครับ นี่ มีเสียงหอน ครับ ในห้องเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวตั้งสายพานลูกรอกตัวตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ นี่ฮะมีเสียงนิดนึงนะครับ แต่ก็ ไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่าดังปั๊มน้ำแล้วก็ถือว่าก็เดี๋ยวลูกค้าแจ้งลูกค้าเสนอต่อครับ ไดชาร์จก็ไม่หอนนะครับ ปั๊ม power ก็ไม่หอน คอมแอร์ก็ใช้งานได้นะครับ มาครบจบที่นี่กับผมครับช่างบิ๊กแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ